ครับสวัสดีครับบันทึกณวันจันทร์ ที่ สิบห้า กรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับเรียนขออนุญาตนะครับวันนี้เราหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับมาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องเล่านะฮะเรื่องราวเก่าแก่โบราณแห่งถนนแปลงนามเส้นทางสายเยาวราชนะครับสายเยาวราชวันนี้เราก็แวะเวียนเพียนมาทานข้าวต้ม นะข้าวต้ม นะครับข้าวต้ม ร้านเก่าแก่ดั้งเดิมของนะแปลงนามเดี๋ยวนี้เป็นแปลงกันไปหมดแล้วนะฮะหลังจากที่เส้นทางรถไฟใต้ดินนะครับสายสีน้ำเงินผ่านมาอ่ะเราสั่งกับข้าวกับปลาอาหารเอ๊ะน่าจะขาด ขาดกุ้งเชียงนะฮะวันนี้ก็กินอย่าง แพงหน่อยอ่ากินอย่างหรูนะครับ อยู่อย่างประหยัดนะครับ ก็ให้ได้ชมนะเราไม่ได้มาย้อนรอยเส้นทางของลิซ่านะของถนนเยาวราชนะเส้นแปลงนามนี่จะตัดออกถนนเยาวราชกับถนน นะน่าจะเป็นเจริญกรุงเนาะนะ นะครับสายวัด มังกรกมลาวาส พอดีวันนี้ตั้งใจว่าจะไปกิน ก๋วย บะหมี่อ่าบะหมี่จับกังพอดีวันนี้ร้านเขาปิด นะครับอ่ะเราถือว่ากิจการรายทางของเราวันนี้ก็ ย้อนรอยอดีตนะฮะที่เราเคยคุ้นเคยบรรยากาศที่เราคุ้นเคย นะครับแต่สภาพภูมิทัศน์อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะครับวันนี้เราก็ พามานะครับ ชมบรรยากาศของ ชาวจีนนะหรือคนไทยเชื้อเชื้อสายจีน นะฮะก็ถือว่าเป็นร้านค้าที่เขาเปิดนะเปิดกิจกรรมเปิดทำการค้าการขาย นะครับมาเนิ่นนานกว่าครึ่งร้อยปี นะครับนะฮะอย่างน้อยก็ต้องมีห้าสิบปีหกสิบปี ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กเล็กวิ่งเล่นอยู่แถวนี้ นะครับก็ได้เห็นบรรยากาศเหล่านี้นะครับ เป็นที่ประจำนะครับอ่ะของเรามาครบ จบหมดแล้วสามอย่าง อ่าวันนี้ก็กินหรู นะครับกินหรูแต่อยู่อย่างประหยัดนะครับก็ให้ได้เห็นนะครับก็มีเต้าหู้มีกุ้งเชียงทอด นะครับมี ไก่ผัดขิงนะครับไก่ผัดขิงแต่ลิงไม่ได้ยัดไส้นะครับก็ให้ดูชมบรรยากาศ นะครับชีวิต สัญจรไปมาผู้คนก็จะมากมาย นะครับก็ถือว่าวันนี้เรามาลายทาง ก็ น่าจะเป็นที่ทราบกันดีเป็นที่รู้จักกันดีกับวิถีชีวิต ของชุมชนชาวจีนแต่ดั้งแต่เดิมนะครับแต่ดั้งแต่เดิม นะครับวันนี้คนผู้คนก็ยังไม่มากมาย นะครับ กำลังจะเที่ยงนะกำลังจะเที่ยงนะครับอีกประมาณ สองสาม นาทีนะครับนี่ถือว่าเป็นอาหารมื้อเช้าควบไปกับมื้อเที่ยงก่อนที่เราจะเดินทางไกลไปถึงอรัญญประเทศวันนี้เราไปอรัญญประเทศแต่เราใช้เส้นทางสายรถไฟสายประวัติศาสตร์ นะครับก็ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตที่จะรับประทานอาหารเช้าควบอาหารเที่ยง นะครับ